สวัสดีครับ ผมแตงโมครับ จากทีม Total Wealth Solution ครับ พบกับรายการ Link Club on Air รายการที่รวบรวมทุกคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับ เอ เอ Unilink มาให้คุณแล้วที่นี่ครับผม วันนี้แตงโมมาคนเดียวครับ แตงโมมี Link Club on Air ซีรีส์หนึ่งที่อยากจะมานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านครับ ด้วยเนื้อหาซีรีส์ตอนนี้มีชื่อว่า ถ้าคุณไม่นำเสนอ Unilink โดยเน้นเรื่องการลงทุน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการลงทุนครับ เรามาเริ่มตอนแรกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครับ ในบริบทของนักวางแผนการเงินเนี่ย ผมมี เรื่องเล่าง่ายๆที่อยากจะมาแชร์กับพี่ๆทุกท่านครับ คนเราส่วนใหญ่ครับมีสองชีวิตนี้ครับหนึ่งชีวิตจริงครับสองชีวิตในฝันครับ อยากให้ทุกท่านนึกภาพตามแตงโมไปพร้อมๆกันนะครับ รถในปัจจุบันของพี่ครับ กับรถที่พี่อยากได้ในอนาคตครับ บ้านในปัจจุบันของพี่ครับ กับบ้านที่พี่อยากได้ในอนาคตครับ ถัดไปนะครับ แฟนคนปัจจุบันของพี่ครับ กับแฟนที่พี่อยากได้ในอนาคตครับ ตอบให้ดีนะครับ ถัดมาครับ โรงพยาบาลที่รักษาในปัจจุบันครับ แล้วก็โรงพยาบาลที่อยากรักษาในอนาคตครับ โรงเรียนที่ให้ลูกเรียนในปัจจุบันครับ โรงเรียนที่อยากให้ลูกเรียนในอนาคตครับ สุขภาพในปัจจุบันครับ สุขภาพที่คุณอยากเป็นในอนาคตครับ หนี้ในปัจจุบันครับเป็นของคุณ หนี้ในอนาคตคุณอยากส่งต่อมันให้ใครครับ ถามว่าผิดไหมครับที่คนเรามีสองชีวิตนี้ครับคำตอบคือไม่ผิดนะครับที่คนเราจะมีสองชีวิตนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ชีวิตจริงกับชีวิตในฝัน แต่หน้าที่นักวางแผนการเงินอย่างเราครับ มีหน้าที่ทำให้สองชีวิตเนี่ยของตัวเราเองรวมถึงลูกค้าของเราครับ เข้าใกล้เคียงกันมากที่สุดผ่านการวางแผนการเงินและสุขภาพที่ดีครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ Unilink เป็นหนึ่งในเครื่องมือนั้นครับ ที่ทำให้สองชีวิตนี้ของตัวเราเองเลยและลูกค้าครับเข้าใกล้เคียงกันมากที่สุดครับ ไปกันต่อนะครับ แต่ที่นี่ครับ ก็เป็นเรื่องดีครับที่หลายคนเนี่ย รวมถึงลูกค้าของเราด้วยนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่อง การลงทุนแล้วกันครับ เพื่อให้เงินมันงอกเงยเนาะด้วยวิธีการลงทุนต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นวิธีการ ดี ซี เอ การลงทุนแบบสม่ำเสมอ Dollar Cost Average ครับ หรือลงทุนระยะยาวให้เงินมันทำงานไปเรื่อยๆ ลงทุนใน สินทรัพย์ที่มีพื้นฐานดีๆ แล้วถือระยะยาว หรือแม้แต่การกระจายการลงทุน ไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้า ใบเดียวเนาะ Asset Allocation เป็นการกระจายความเสี่ยงผ่านการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนคุ้มค่าความเสี่ยงมากที่สุด หรือแม้แต่ การทำ Market Timing หาจังหวะซื้อตอนถูกแล้วไปขายตอนแพง เป็นเรื่องที่ดีครับที่หลายคนให้ความสำคัญกับเรื่องการ ลงทุนให้เงินมันงอกเงยเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมอยากพาทุกท่านย้อนกลับมาดูตรงนี้ครับ อย่าโฟกัสแต่เงินลงทุนในปัจจุบันจนเผลอลืมภาพใหญ่ในชีวิตครับว่า มันมีเงินก้อนใหญ่ครับที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าเงินลงทุนครับ นั่นก็คือเงินที่เราจะหามาได้ตลอดทั้งชีวิตครับสำคัญไม่แพ้เงินลงทุนเลยนะครับ เผลอๆมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งการวางแผนปกป้องเงินก้อนใหญ่ในชีวิตเนี่ยครับสำคัญเหมือนกันนะครับ เราควรคิดเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆครับ เพื่อไม่ให้เงินทั้งหมดในชีวิตรวมถึงเงินลงทุนของเราด้วย มันหายไปครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีต่างๆนี่ครับ ก็คือหากจากไปก่อนวัยอันควรครับ นั่นหมายความว่าเงินที่เราจะหามาได้ตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ความสามารถนั้นอาจจะหายไปถ้าเราจากไปก่อนวัยอันควรนะครับ ดังนั้นเราเคยเราควรมีการปกป้องเงินก้อนนี้ครับ ด้วยการเพื่อจะได้ชดเชยรายได้ให้กับอนาคตของครอบครัวคุณครับ แล้วก็ไม่ส่งต่อภาระหนี้สินมาให้กับครอบครัวคุณครับ แล้วก็ปกป้องอนาคตการศึกษาของลูกครับ เรามีการทำโปรเทคไว้แล้วสำหรับเงินก้อนที่เราจะหามาได้ในอนาคต ถัดมาครับ อีกเรื่องนึงครับ ปกป้องเงินในปัจจุบันและเงินที่หามาได้ในอนาคตด้วยก็คือ เกิดเรื่อง health ครับ และ wealth หายหมด อันนี้น่ากลัวมากครับ ดังนั้นป่วยกายแต่ต้องสบายเงินครับ มีความคุ้มครองจากประกันสุขภาพโรคร้ายแรง ยังไม่พอครับ เราต้องมีสุขภาพที่ดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีที่จะมีแรงกายที่ดีเพื่อไปออกหาเงินที่เราจะหามาได้ต่อจากนี้ครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าเงินลงทุนสำคัญนะ แต่เงินที่เราจะหามาได้ทั้งชีวิตสำคัญเหมือนกันนะครับ เราต้องดูแลทั้งสองส่วนนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์หนึ่งครับ ขอ tie-in เลยแล้วกันนะครับ วางแผนปกป้องเงินก้อนใหญ่ในชีวิตคิดเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ มีผลิตภัณฑ์หนึ่งครับที่สามารถดูแลครับ ถ้าเปรียบสมบัติเปรียบเหมือนไข่ดาวก้อนนี้คือเงินทั้งชีวิตของคุณ เงินลงทุนของคุณและเงินที่คุณจะหามาได้ตลอดเนี่ย เพื่อไม่ให้ไข่ดาวตรงนี้มันสกปรกหรือมันตกแตกเนาะ เราเอาจานดีๆครับ ฝาชีครอบดีๆเนาะ ซึ่งมาดูแลไข่ดาวก้อนนี้ครับ มาดูแลเงินทั้งชีวิตของคุณครับ วางแผนปกป้องเงินทั้งชีวิตของคุณด้วยผลิตภัณฑ์ Unit Link ครับ ซึ่งสิ่งที่มันทำได้ครับ ใช้เงินก้อนเล็กครับ cover ความคุ้มครองก้อนใหญ่ครับ อย่างน้อยมันปกป้องเงินที่คุณจะหามาได้ในอนาคตเนี่ย เพื่อไปชดเชยรายได้ให้กับคนข้างหลัง ครอบครัวของคุณ ไม่ส่งต่อภาระหนี้สินไปให้ครอบครัวของคุณ ปกป้องอนาคตการศึกษาของลูกครับ ถัดมาครับ เกิดเรื่อง health wealth ไม่หายครับ ป่วยกายจะต้องสบายเงินด้วยการวางแผนทำประกันสุขภาพ และขยายเวลาชีวิตให้มีคุณภาพด้วยการดูแลสุขภาพให้ดีผ่านโครงการ เอ เอ Vitality วันนี้ Unilink เอ เอ Unilink ของเรา cover ทั้งหมดนะครับ ทั้งการโอนย้ายความเสี่ยงผ่านการมีทุนประกันชีวิต การทำประกันสุขภาพ และการลดความเสี่ยงโดยการทำให้ชีวิตของเรามีคุณภาพที่ดี ด้วยการมีสุขภาพที่ดีผ่านโครงการ เอ เอ Vitality ครับ ซึ่งเราไปกันต่อนะครับ นี่คือข้อดีของ Unilink เนาะที่ผมอธิบายให้กับทุกๆท่านนะครับ ถัดมาครับ เวลาเราไปนำเสนอ Unilink เนี่ย อันนี้เริ่มจริงจังนะซีเรียสแล้วนะ มันมีสองสิ่งครับที่สิ่งที่กำหนดได้กับสิ่งที่กำหนดไม่ได้ครับ สิ่งที่กำหนดได้มีอะไรบ้างครับ เบี้ยประกันภัยกำหนดได้ ทุนประกันภัยเรากำหนดได้ครับ นี่คือความดีงามของ Unilink ครับ ระยะเวลาชำระเบี้ยที่เหมาะสมเรากำหนดได้ครับ สัญญาเพิ่มเติมเรากำหนดได้ว่าจะแนบอะไร การวางแผนของเงินเรากำหนดได้ครับ และกำหนดพอร์ตการลงทุนตามระดับความเสี่ยง เรากำหนดได้ครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่กำหนดไม่ได้บ้างครับ หนึ่งครับ เราจะจากไปตอนไหน อันนี้เรากำหนดไม่ได้นะครับ เราถึงต้องทำการโอนย้ายความเสี่ยงและการลดความเสี่ยงนะครับ สองครับ เราจะป่วยเมื่อไหร่ครับ นี่คือสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องดูแลมันด้วยการทำการโอนย้ายความเสี่ยงผ่านการทำประกันสุขภาพ และขยายชีวิตให้มีคุณภาพด้วยการดูแลสุขภาพให้ดีก็คือทำทั้ง protection และ prevention ครับ นี่คือสิ่งที่กำหนดไม่ได้ มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่กำหนดไม่ได้ในการนำเสนอขาย Unit Link ครับ นั่นก็คืออัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงครับ นี่เป็นคีย์หลักเลยที่เราจะมาหาคำตอบกันในเรื่องของซีรีส์ตอนนี้ครับ ก็คือ อัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไงดีครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ถือครองกรมธรรม์ Unit Link แบบสบายใจครับ มีความคุ้มครองอย่างยาวนาน เรามาหาคำตอบ เรามาตั้งคำถามกัน เรามาตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องและวิธีการที่น่าลงมือทำครับ ถ้าเราพูดถึงอัตราผลตอบแทน ทุกคนอาจจะนึกถึงเรื่องการลงทุนเนาะอ่ะเรามาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนกัน ลงทุนยังไงให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุดในโลกอ่าผมมีคำตอบอยู่จริงนะครับ ถ้าตั้งคำถามแบบนี้ผมมีคำตอบที่ถูกต้องอยู่นะ บางคนอาจจะตอบว่า long term investment ผิดครับ บางคนอาจจะตอบว่า ดี ซี เอ ผิดครับ บางคนอาจจะตอบว่ากระจายความเสี่ยงทางการลงทุนผิดครับ คนที่ดูอยู่อาจจะบอกว่าแตงโมเฉลยมาเถอะ ฉันรำคาญแล้ว <laughs> คำตอบที่ถูกนะครับ ลงทุนยังไงให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุดในโลก คำตอบที่ถูกคือ ซื้อตอนถูกที่สุดครับ แล้วไปขายตอนแพงที่สุดครับ ทุกท่านคงคิดในใจว่าอีแตงโมอีบ้าใครมันจะไปทำได้ล่ะวิธีนี้ ซึ่งสิ่งที่พี่ๆคิดในใจ พี่แต่คิดเสียงดังหน่อยจนแตงโมได้ยินพี่ๆคิดถูกแล้วครับ ไม่มีใครบนโลกสามารถทำได้ครับ แต่ทุกคนอยากจะทำและมักจะทำตรงกันข้ามก็คือชอบไปซื้อตอนแพงแล้วก็ไปขายตอนถูกครับ ถ้าพี่ตั้งคำถามแบบนี้นี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ แต่วิธีการไม่มีใครบนโลกสามารถทำได้ที่เราชวนตั้งคำถามใหม่ครับ เกี่ยวกับ Unit Link แล้วกันเนาะซื้อ Unit Link ยังไงให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุดในโลกครับ ผมก็ได้ถ้าตั้งคำถามแบบเนี้ยผมก็มีคำตอบที่ถูกต้องมาแชร์ทุกท่านครับ และมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆครับ ก็คือ ซื้อ Unit Link ยังไงให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุดคำตอบคือซื้อตอนเช้า อนุมัติตอนบ่าย แล้วเชิญตายตอนเย็นครับ ถ้าตั้งคำถามแบบนี้นี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ แต่วิธีการนั้นไม่มีใครอยากจะทำครับ เป็นวิธีการที่ยากมากที่จะทำแล้วเราจะตั้งคำถามแบบไหนดีล่ะ ในการไปขาย Unit Link ที่มีเรื่องอัตราผลตอบแทนที่มันกำหนดไม่ได้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะตั้งคำถามแบบนี้ครับ ในการจะส่งมอบกรมธรรม์ Unit Link ให้กับใครสักคนหรือแม้แต่ตัวเองหรือแม้แต่ลูกค้านะครับ ผมอยากให้ทุกท่านตั้งคำถามแบบนี้ครับทำอย่างไรให้ลูกค้ามีผลิตภัณฑ์ Unit Link แบบหมดห่วงเรื่องการจะจากไปตอนไหนที่กำหนดไม่ได้ และจะป่วยเมื่อไหร่ที่ควบคุมไม่ได้ครับ อย่างคุ้มค่าและยาวนานที่สุด บนอัตราผลตอบแทนที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราลดความเสี่ยงมันได้ครับ ถ้าพี่ตั้งคำถามแบบนี้ ผมมี key message ให้ครับ นั่นคือสิ่งสิ่งนี้ครับ ถ้าคุณไม่เสนอ Unit Link โดยในเรื่องการลงทุน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการลงทุนครับ และคุณไม่ต้องกังวลจริงๆ ถ้าตั้งคำถามนี้นี่คือคำตอบที่ถูกต้องและวิธีการที่น่าลงลงมือทำอยู่ในหน้าถัดไปครับ เรามาดูกันครับ ถ้าคุณไม่เสนอ Unit Link โดยในเรื่องการลงทุน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการลงทุนครับ ในตอนแรกผมจะอธิบายภาพรวมทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาลงลึกกันในแต่ละเรื่องในแต่ละตอนกันนะครับ เรามาดูกันครับ ถ้าคุณไม่เสนอ Unit Link โดยในเรื่องการลงทุน ผมแบ่งออกเป็นสอง part นี้ครับ ก็คือณตอนเสนอขายครับ กับระหว่างทางการถือครองกรมธรรม์เนาะณตอนเสนอขายครับ ผมให้สามเรื่องนี้เดี๋ยว next step ในซีรีส์ตอนถัดไปเราจะมาลงลึกกันนะ แต่นี้ณตอนเสนอขายนะครับ คุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าจะซื้อเมื่อไหร่ดีหาจับจังหวะการลงทุนคุณไม่ต้องทำเลยนะครับ เพราะหนึ่งซื้อได้ทันทีเพราะความคุ้มครองรอไม่ได้นะครับ เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุนเป็นประกันนะครับ เราขายบนความคุ้มครองนะครับหนึ่งซื้อได้ทันทีเพราะความคุ้มครองรอไม่ได้ครับสองครับ ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องจับจังหวะในเบี้ยปีแรกเพราะเบี้ยปีต่อไปเราจับจังหวะไม่ได้เลยและมีหนำซ้ำครับ คุณไม่ต้องจับจังหวะนะครับ เพราะเบี้ยปีแรกเนี่ยอยากจะบอกว่าเรามานั่งกังวลกันในเบี้ยปีแรกว่าจะหาจังหวะการลงทุนแบบไหนดีที่ได้จะได้ซื้อตอนถูกที่สุดได้ราคาดีที่สุด มันเป็นเรื่องที่ตลกมากครับ เพราะเบี้ยปีแรกเนี่ยเป็นเบี้ยที่ premium charge ถูกหักเยอะที่สุดเหลือไปลงทุนน้อยที่สุด แต่เรามานั่งกังวลกันในปีแรกในขณะที่มีอีกหลาย ๆ ปีที่ลูกค้าต้องชำระเบี้ยปีต่อครับ แล้วนำไปลงทุนและลูกค้าไม่สามารถ control เบี้ยปีต่อได้นะครับ ดังนั้นหนึ่งซื้อได้ทันทีความคุ้มครองรอไม่ได้สองซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมี concept ของเรื่อง ดี ซี เอ อยู่สามครับซื้อให้เป็นเรื่องง่าย ๆ เพราะมันมี portfolio แนะนำตามระดับความเสี่ยงของลูกค้าคนนั้น ๆ ผ่านบริการ เอ เอ Invest Pro ที่ทำให้คุณหมดห่วงเรื่องการลงทุนครับ นี่คือณตอนเสนอขายไม่ต้องกังวลครับ ซื้อได้ทันทีซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ซื้อให้เป็นเรื่องง่าย ๆ ครับ ถัดมาครับช่วงเวลาถัดมาครับก็คือระหว่างทางการถือครองกรมธรรม์ครับ ถ้าคุณไม่นำเสนอ Unit Link โดยในเรื่องการลงทุน คุณไม่ต้องกังวลการลงทุนในช่วงแรกเลยนะครับ เพราะมันมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ความคุ้มครองลูกค้ายังอยู่ครบถึงแม้ผลตอบแทนระหว่างทางจะติดลบแบบไม่เป็นใจด้วยฟีเจอร์ที่เรียกว่า non-lapse guarantee ครับ มันทำให้การันตีความคุ้มครองบนกรมธรรม์นี้ต่อให้ผลตอบแทนระหว่างทางจะติดลบจนมูลค่าเป็นศูนย์ก็ตามในช่วง period ที่แล้วแต่กรมธรรม์ที่ที่ที่ non-lapse guarantee มันส่งมอบความคุ้มครองให้นะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ในช่วงแรกถัดมาครับ ในเรื่องของคอนเซปต์ที่ทำให้คุณถือพอร์ตการลงทุนได้แบบมั่นใจมากขึ้นด้วยคอนเซปต์สามคอนเซปต์นี้ครับ ก็คือ ดี ซี เอ Long Term Investment แล้วก็ Asset Allocation หรือถ้าพูดแบบง่ายๆนะครับ ก็คือสาม keyword นี้ครับ ยาวกระจายหม่ำเหมอ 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 เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันในตอนถัดไปนะครับ ว่าแต่ละข้อมันมีข้อดียังไงบ้างนะครับ เป็นหลักการเปรียบเสมือนเก้าอี้สามขาทางการลงทุนที่ขาดไม่ได้นะครับ ยาวกระจายหม่ำเหมอ ยาวกระจายหม่ำเหมอ เดี๋ยวเรามาคุยกันในตอนถัดไป ถัดมาครับ เรื่องของบริการ Investpro เนี่ยไม่ได้ดูแลคุณแค่ตอนเสนอขายเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้พอร์ตการลงทุนที่มีการกระจายการลงทุนตามระดับความแซ่บของคนคนนั้นแล้ว ระหว่างทางมันยังมี Fund Monitoring ครับ ก็คือ Fund Manager ก็จะคอยปรับพอร์ตบนกรอบความเสี่ยงของคุณเนี่ยในพอร์ตนั้นเนี่ย ตามสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ยังไม่พอครับ เราดูแลมากกว่านั้นครับ ณ วันหนึ่งที่กรมธรรม์ลูกค้าคนนั้นที่ถือครองกรมธรรม์ Unit Link เนี่ยมีความแซบก็คือความเสี่ยงทางการลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ เวลาไปอัปเดต อาร์ พี คิว แล้วความเสี่ยงมันเปลี่ยนอย่างมีนัยยะครับ เช่น อาจจะเริ่มเกษียณแล้ว เตรียมเกษียณแล้ว เงินก้อนนี้เริ่มเป็นเงิน serious money เริ่มต้องระมัดระวังมากขึ้น แล้วไปประเมิน อาร์ พี คิว พบว่า ความเสี่ยงทางการลงทุนอาจจะ น้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ พอร์ตการลงทุนจะปรับให้ทันทีตามระดับความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เสี่ยงมากขึ้นพอร์ตจะปรับให้เป็นเสี่ยงพอร์ตกอล์ฟที่เสี่ยงสูงขึ้นครับ ถ้าเสี่ยงน้อยลงพอร์ตการลงทุนจะปรับเป็นพอร์ตที่มีความเสี่ยงที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ เราดูแลตั้งแต่ก้าวแรกจนระหว่างทางแรก ณ วันหนึ่งที่ความเสี่ยงคุณเปลี่ยนแปลงเราดูแลตลอดเส้นทางนะครับ นี่คือภาพทั้งหมดครับของซีรีส์นี้ครับ ก็คือถ้าคุณไม่เสนอ Unit Link โดยเน้นเรื่องการลงทุน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการลงทุนครับ ด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่เราส่งมอบให้ตั้งแต่ก้าวแรกยังไม่ได้รับกรมธรรม์จนคุณได้รับกรมธรรม์ไปแล้วถือแบบอุ่นใจ เพื่อจะได้รับความคุ้มครองไปอย่างยาวนาน หมดห่วงเรื่องจะจากไปตอนไหนและจะป่วยเมื่อไหร่ครับ นี่คือคอนเซปต์ของเนื้อหาในตอนนี้ที่แตงโมอยากจะมาแชร์ทุกท่านครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ครับ ก็ Link Club on Air ของเราเนี่ย เราก็มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ วันนี้แตงโมเป็นโอกาสดีครับที่ แตงโมอยากจะได้ความเห็นจากทุกท่านครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ชอบรายการของเรา มีหรือมีอะไรแนะนำครับ สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ของ YouTube นี้ได้เลยนะครับ ว่าชอบอะไร ในสิ่งที่เราแบบแตงโมและทางทีมงานครับ ตั้งใจส่งมอบสิ่งดีๆให้กับพี่ๆทุกท่านบ้างครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่ารายการนี้จะสามารถ สร้างคุณประโยชน์ครับให้กับพี่ๆพลังตัวแทนทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ